สวัสดีครับ ผมนายสุริยาวุฒินวลเจริญ เป็นประธานกลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายทำมือ กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายทำมือมี สมาชิกทั้งหมด 12 คนครับผม ส่วนมากก็จะเป็น ผ้าฝ้ายทอมือครับ ฝ้ายเข็นมือทอมือ คือฝ้ายเข็นมือจากดอกฝ้ายที่เราปลูกเอง แล้วก็นำมาทำให้เป็นเส้นด้วยกรรมวิธีแบบโบราณครับผม ผลิตภัณฑ์เด่นของเรานะครับก็คือเป็นฝ้ายเข็นมือทั้งเส้นพุ่งเส้นยืน ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับผม ถ้าอยากได้ฝ้ายเข็นมือทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนต้องมาที่กลุ่มเรานะครับผม และจุดเด่นของกลุ่มเราก็คือ การย้อมสีธรรมชาติครับผม เป็นการย้อมเปลือกไม้หรือย้อมคาม ถ้าสีที่ไม่ได้ย้อมก็คือเป็นฝ้ายตะหลุงที่ไม่ได้ผ่านการย้อมฝ้ายสีขาว คือเราจะเน้นธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของกลุ่มเรานะครับ ก็คือมีวางขายที่กลุ่ม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทร 089-2733990 มาเยี่ยมชมที่กลุ่มเราได้เลยครับ กลุ่มแปรรูปฝ้ายทำมือ บ้านดงยาง ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารครับผม อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์เพจ Facebook นะครับ เพจขายส่งผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาตินะครับ ท่านใดที่สนใจ งานผ้าทอมืองาน handmade 100% จากฝ้ายเข็นมือ ก็ฝากติดตามกลุ่มของเราด้วยนะครับ